เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับสำหรับหลังนี้ก่อนอื่นก็คือเริ่มตั้งแต่หน้าบ้านก่อน หน้าบ้านเนี่ยจะเป็นหลังคาสไตล์โมเดิร์นซึ่งจะเป็นหลังคาที่แบบนิยมกันมากในปัจจุบัน ไม่ว่าจะหันไปหลังไหนเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นหน้าตาแบบนี้เกือบหมดแล้ว แต่ว่าความต่างก็คือคุณสามารถเลือกแผ่นหลังคาได้ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นเมทัลชีทแผ่นไวนิลหรือ แผ่นโปร่งแสง โปร่งแสงก็ประกอบด้วยแผ่นพวกดีไลท์มินิโกลโพลีชีทอะไรประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านบริทาเนียสายไหมหลังนี้เลย หมู่บ้านบริทาเนียสายไหมนะครับ โครงการนี้เป็นของ Origin อีกแล้วนะ ต้องบอกว่าบริทาเนียเนี่ยเขามีทั้งทาวน์โฮมแล้วก็มีทั้งบ้านแฝดนะครับ ซึ่งบ้านแฝดอย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาทำการก่อสร้างเพื่อที่จะให้ส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยติดกัน แต่ที่สำคัญก็คือเขาไม่ให้ห้องนอนติดกัน เพราะว่าต้องการความเป็น private คุณผู้ชม ซึ่งในการที่ห้องนอนไม่ติดกันเนี่ยข้อดีนั่นก็คือทำให้คนอยู่อาศัยเนี่ยอยู่อาศัยแล้วรู้สึกอยู่เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนบ้านเดี่ยวเนาะแต่ว่าด้วยความที่เป็นบ้านแฝดเนี่ยในการจดทะเบียนในการที่จะลงทะเบียนบ้านเนี่ยก็จะขึ้นว่าเป็นบ้านแฝดนะครับตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนเนาะ แล้วบ้านแฝดประเภทนี้เวลาเขาโฆษณาเนี่ยก็ต้องเขาโฆษณาว่าบ้านแฝดอารมณ์บ้านเดี่ยวอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยในการซื้อบ้านแฝดเนี่ยคุณจะได้พื้นที่ด้านข้างแค่ฝั่งหนึ่งนะครับแต่โครงการบางโครงการมีพื้นที่สีเขียวด้านข้างสองฝั่งนะแต่โครงการนี้มีให้หนึ่งฝั่งนะครับส่วนบ้านหลังนี้นะครับทำการต่อเติมกับเราก็คือหน้าบ้านข้างบ้านแล้วก็หลังบ้านนะซึ่งในการต่อเติมประเภทนี้คุณผู้ชมขึ้นอยู่กับความชอบเลยบางท่านก็ชอบพื้นที่สีเขียวมีหญ้าปลูกต้นไม้บางท่านก็ไม่อยากจะให้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่รกร้างจะต้องมานั่งตัดจะต้องมานั่งรดน้ำต้นไม้จะต้องมาดูแลก็ทำการปูกระเบื้องเป็นการทำความสะอาดง่ายแล้วก็ดูสวยงามเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับสำหรับหลังนี้ก่อนอื่นก็คือเริ่มตั้งแต่หน้าบ้านก่อนหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นหลังคาสไตล์โมเดิร์นซึ่งจะเป็นหลังคา ที่แบบนิยมกันมากในปัจจุบันไม่ว่าจะหันไปหลังไหนเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นหน้าตาแบบนี้เกือบหมดแล้ว แต่ว่าความต่างก็คือคุณสามารถเลือกแผ่นหลังคาได้ไม่ว่าจะเป็นแผ่นเมทัลชีทแผ่นไวนิลหรือ แผ่นโปร่งแสงโปร่งแสงก็ประกอบด้วยแผ่นพวกดีไลท์มินิโกลโพลีชีทอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งแผ่นประเภทนี้สามารถเข้ากับโครงสไตล์โมเดิร์นได้ทุกแผ่นเลยคุณผู้ชมแต่อย่างหนึ่งนะแผ่นที่เข้าไม่ได้คือแผ่นพวกกระเบื้องโมเนียกระเบื้องรอนคู่แผ่นประเภทนี้จะเข้าไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพามาให้ความรู้กันก่อนแผ่นกระเบื้องโมเนียแผ่นกระเบื้องรอนคู่คือแผ่นแบบไหนเอาตากล้องกลับหลังหันนี่มองขึ้นไปหลังคาบ้าน หลังคาบ้านจะเป็นแผ่นกระเบื้องโมเนียซึ่งจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นหลังคาที่มีความแข็งแรงทนทานอยู่ได้นานแต่ข้อเสียนั่นก็คือมันหนัก แผ่นหนึ่งเนี่ยนะครับประมาณเขาเรียกว่าประมาณคืบหนึ่งของผมอะประมาณประมาณเนี้ยประมาณคืบหนึ่งประมาณเนี้ยนะฮะซึ่งน้ำหนักแผ่นหนึ่งนะประมาณสี่กิโลกรัมซึ่งหนักมากๆเลยนะครับถ้าเทียบเทียบถ้าเปรียบเทียบกับเมทัลชีทนะโอ้โหต่างกันไม่รู้กี่เท่าตัวเยอะมากนะครับแต่แผ่นพวกนี้ข้อดีของเขาคืออยู่ทนอยู่นานแล้วก็นิยมใช้ในการที่จะมุงแผ่นหลังคาประเภทแบบบ้านเดี่ยวอะไรประมาณนี้นะครับแผ่นพวกนี้อีกอย่างนึงก็คืออัตราในการที่จะมุงแล้วก็ slope เนี่ยนะครับมันจะมันจะค่อนข้างชันคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่าถ้าคุณจะต้องการใช้แผ่นพวกนี้ทำเป็นหลังคาสไตล์โมเดิร์นเนี่ยจะทำไม่ได้เพราะหลังคาสไตล์โมเดิร์นเนี่ยความชันจะน้อย slope จะน้อยอย่างแผ่นเมทัลชีทกับแผ่นไวนิลเนี่ย slope แค่ห้าเซนติเมตรเองนะครับห้าเซนติเมตรนี่คือเริ่มต้นนะนะครับคุณอาจจะห้าเซนสิบเซนสิบห้าเซนได้หมดแต่เริ่มต้นห้าเซนก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับเวลางานออกมาเนี่ยสังเกตนะหลังคามันจะไม่ค่อย slope และเวลามองเนี่ยมันก็จะรู้สึกแบบมันโปร่ง มันโปร่งนะเพราะว่าเมื่อ slope น้อยเนี่ยชายหลังคาหรือด้านหน้าเนี่ยมันจะกดลงมาน้อยแต่ถ้า slope เยอะมันจะกดลงมาเยอะนะครับตรงนี้มันจึงสูงสังเกตนะตรงนี้มันจึงสูงจึงไม่ต่ำแล้วก็ดูไม่อึดอัดดูโปร่งนะครับอันนี้คือข้อดีของหลังคาสไตล์โมเดิร์นที่คุณจะเลือกเป็นแผ่นไวนิลแผ่นเมทัลชีทหรือแผ่นโปร่งแสงอะไรได้เกือบหมดเลยนะครับแต่กระเบื้องลอนคู่กับโมเนียไม่ได้อันนี้ผมบอกก่อนนะไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเอามามุงแล้วเนี่ยอัตราการ slope จะเพี้ยนไปเลยลองมาดูข้างๆกันบ้างคุณผู้ชม มาดูข้างๆคุณจะเห็นว่าเราเนี่ยนะครับทำการต่อไปถึงด้านในสุดนู่นเลยนะฮะ แต่ว่าในการ slope เนี่ยเมื่อมันยาวสังเกตไหมเมื่อเมื่อมันมีความลึกจากด้านในลึกๆเลยเนี่ยฮะคุณผู้ชมดูได้เลยลึกๆเลยเนี่ย เมื่อมีความยาวมีความลึกประเภทนี้นะครับ slope แค่สิบเซนมันจึงเห็นชัดเจนสังเกตนะอ่าจะ slope มาชัดเจนเลยนะครับแต่ถ้ายาวมากๆจะต้องช่วยในการ slope เพิ่มขึ้นนะสิบเซนนี้ดูจากอะไรง่ายๆเลยนะดูจากเสาต้นสุดท้ายเสาต้นสุดท้ายสมมุติว่าเราตั้งไว้ที่สามเมตรนะครับแล้วก็เสาแผงข้างหน้าเราอาจจะ drop มาอยู่ที่ประมาณสองเมตรเก้าสิบอันนี้เขาเรียกว่า slope สิบเซนสามารถทำได้แต่ถ้ามันยาวๆอย่างเงี้ยอาจจะช่วยหน่อยสักสิบห้านะครับถ้า slope น้อยน้ำนะครับน้ำที่เวลาฝนมันตกเนี่ยน้ำที่อยู่บนแผ่นหลังคาเนี่ยมันจะ drain ไม่ทันพอ drain ไม่ทันเสร็จน้ำมันอาจจะล้นแผ่นท่วมออกมานะครับก็เป็นได้ดังนั้นถ้าหลังคายิ่งยาว slope ช่วยเยอะหน่อยพอ slope ช่วยเยอะอัตราในการ slope มันจึงมากนะครับมันจึงเห็นได้ชัดแต่ถ้าทำเฉพาะหน้าบ้านคุณผู้ชมนะครับทำเฉพาะหน้าบ้านเหมือนหลังนู้นนะหลังนู้นทำเฉพาะหน้าบ้านอาจจะไกลหน่อยนะถ้าหน้าบ้านยาวประมาณสักห้าเมตรหกเมตรเนี่ยออกจากตัวบ้านมานะอัตราในการ slope เนี่ยสักสิบเซนก็พอแล้วไม่เกินสิบห้าก็พอแล้วแต่ถ้ามันยาวๆแบบนี้นะครับอาจจะต้อง slope ช่วยนิดหนึ่งอันนี้คือในการออกแบบดีไซน์ที่เป็นหลังคาสไตล์โมเดิร์นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาด้านในนิดหนึ่งเข้ามาด้านใน คุณผู้ชมด้านในตรงนี้เนี่ยนะครับอุณหภูมิจะต่างจากด้านนอกอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยซึ่งด้านในตรงนี้เนี่ยจะเราอ่าเราจะใช้แผ่นไวนิลในการมุงนะครับซึ่งแผ่นไวนิลเนี่ยจะเป็นสีขาวด้านบนตรงนี้นะดังนั้นเนี่ยแผ่นไวนิลจะช่วยลดอุณหภูมิความร้อนได้มากนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกันจะให้ลำดับขั้นตอนก็คือ กันความร้อนได้มากที่สุดเนี่ยผมมองนะน่าจะเป็นแผ่นไวนิลนะครับรองลงมาเมทัลชีท พี ยู โฟม แล้วก็รองลงมาเมทัลชีท พี อี สุดท้ายเลยที่นำความร้อนแล้วก็ร้อนอบอ้าวเลยนั่นก็คือเมทัลชีทเปล่าๆที่ไม่ใส่ฉนวนอันนี้ร้อนจัดเลยเพราะว่าเมทัลชีทเนี่ยจะเป็นแผ่นหลังคาที่เป็นเหล็กเมทัลแปลว่าเหล็กชีทแปลว่าแผ่นนะครับดังนั้นเนี่ยเมทัลชีทก็คือแผ่นหลังคาที่เป็นเหล็กดังนั้นเหล็กจะเป็นตัวที่นำความร้อนแผ่ความร้อนนะครับใครที่มุงแล้วไม่ใส่ฉนวน อย่าไปทำนะครับร้อนจริงๆนะอ่ะเข้ามาด้านในเข้ามาด้านในแล้วคุณผู้ชมจะสังเกตนะว่าตัวอาคารของคุณลูกค้าเนี่ยจะสุดตรงนี้อันนี้คือตัวเฉลียงหน้าบ้านจะสุดตรงนี้นะครับในการดีไซน์ส่วนมากแล้วโรงจอดรถเนี่ยเขาจะทำไปถึงรั้วประตูหน้าบ้าน ชายหลังคาเนี่ยจะอยู่บริเวณประตูหน้าบ้าน นะครับส่วนนะครับเทอร์เลสนะครับหรือที่นั่งเล่นตรงนี้นะครับส่วนมากแล้วนะครับคุณลูกค้าปัจจุบันเนี่ยเขาจะทำเป็นหลังคาตัว L นะตัว L ก็คือยื่นออกมาจากตัวอาคารเนี่ยประมาณสักหนึ่งเมตรเมตรยี่สิบนะครับขึ้นอยู่กับความเหมาะสมและขึ้นอยู่กับความชอบตรงนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับอ่ะตรงนี้ยื่นออกมาประมาณเมตรยี่สิบอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดนะขึ้นอยู่กับความชอบอย่างที่ผมเรียนให้ทราบไปนะครับแต่หลังนี้พิเศษกว่าหลังอื่นนั่นก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ตัวอาคารเนี่ยจะต้องเสมอกันยาวไปถึงตรงนู้นเลยใช่ไหมแต่หลังนี้ตัวอาคารมาสุดแค่เสา นะครับจึงจะต้องทำหางเข้าไปข้างในคุณผู้ชมเอาเหมือนตอนแรกเห็นไหมอ่ะมีหางเข้าไปข้างในนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนต่อขยายของหลังคาได้เช่นเดียวกันนะครับบางทีผมจะเรียกว่าตัว L คว่ำนะครับตัว L กลับด้านบ้างอะไรบ้างดังนั้นเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ที่เป็นช่องว่างเนี่ยเราสามารถวัดขนาดวัดพื้นที่ในการต่อเติมให้ได้หมดเลยนะครับอันนี้คือการออกแบบงานหลังคาสไตล์โมเดิร์นโรงจอดรถหน้าบ้านนะครับแต่ส่วนอื่นๆคุณผู้ชมอ่ะอันนี้แถมให้นิดนึงแล้วกันตรงนี้เป็นการปูกระเบื้องพื้นเหมือนที่ผมเกริ่นไปตอนต้นคลิปนะตรงนี้ผมแนะนำนะถ้าคุณจะลงปูกระเบื้องพื้นไม่อยากจะให้เทปูนแล้วก็ปูกระเบื้องเลยอยากให้ลงเสาเข็มก่อนเพราะในอนาคตเนี่ยถ้าคุณไม่ลงเสาเข็มเลยกระเบื้องที่คุณปูเนี่ยมันจะแตกแล้วมันก็จะร้าวสุดท้ายคุณต้องรื้อแล้วทำใหม่แต่ถ้าคุณลงเสาเข็มแล้วก็ทำการเทพื้นแล้วก็ปูกระเบื้องกระเบื้องตรงนี้จะอยู่ได้ไปนานมากๆเลยนะครับอ่ะตรงนี้ก็ปูกระเบื้องยาวมาถึงด้านหลังตรงนี้เลยคุณผู้ชม นะจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่สีเขียวโครงการเขาให้สนามหญ้ามานะครับแต่ในส่วนนี้นะทางเราเนี่ยก็ทำการเทพื้นปูกระเบื้องหมดแล้วสีเขียวก็เหลือแค่ต้นไม้ต้นนี้หนึ่งต้นนะครับนี่เราก่อบล็อกไว้ให้ด้วยไม่ให้น้ำเนี่ยมันเซ็นลงไปเพราะว่าเวลาฝนตกเยอะๆเนี่ยถ้าน้ำมันลงไปตรงนี้อย่างเดียวเนี่ยต้นไม้รากของต้นไม้อาจจะเน่าได้นะครับเช่นกันตรงนี้นะครับทำการก่อก่อให้นะครับแล้วก็ นะครับทำให้แบ่งสัดส่วนกันไปเลย เพราะว่าเวลาใบไม้ที่มันร่วงเนี่ยคุณผู้ชมดูในนี้ได้เลย ใบไม้ที่มันร่วงเนี่ย มันจะได้ไม่กระเด็นออกมานะครับอ่ะตรงนี้คร่าวๆแถมให้ท้ายคลิป แต่ถ้าใครกำลังจะทำหลังคาโมเดิร์นสไตล์โมเดิร์นอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับผมว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ในการที่จะออกแบบแล้วก็ดีไซน์ เพื่อที่จะให้เข้ากับตัวบ้านของคุณนะครับแล้วก็แผ่นที่คุณเลือกใช้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบ ใช้ได้หลายแผ่นมากปัจจุบันนะครับแต่ สอง แผ่นที่ไม่แนะนำก็คือลอนคู่กับกระเบื้องโมเนียนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วผมก็จะนำเสนอคลิปดีๆแบบนี้ให้อีก อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วย สงสัยตรงไหนคอมเมนต์กันมา ใครเคยใช้หลังคาลอนคู่หรือโมเนีย ลองคอมเมนต์มาว่ามีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง อยากให้คลิปนี้เป็นวิทยาทานนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลย สนใจต่อเติม แอดไลน์ที่ด้านล่างตรงนี้ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 พบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ